สบู่การอง สบู่สมุนไพรที่ใช่สำหรับคนไทย หาซื้อได้ที่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจันตังเวทิตาโพวินโยหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคารา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชริกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติ
ในขณะที่ใจของเรา มีความทุกข์ ความท้อ ความเบื่อหน่าย หรือความสิ้นหวังในชีวิต กับสถานการณ์อันเลวร้ายของชีวิต จนแทบจะหาทางออกไม่ได้ นั่นคือความสิ้นหวังของชีวิต ยามใดที่เกิดความทุกข์ใจกับชีวิต ความรู้สึกในความคิดของเรา คือต้องการในการแก้ไขปัญหาเหล่านั้นให้ผ่านพ้นไป และต้องการที่จะให้ใจของเรา กลับมามีความสุขเหมือนเดิม หากความทุกข์เกิดขึ้นกับใจเรา ในกรณีดังกล่าวนั้น และต้องการที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านั้นให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี พระพุทธศาสนา ได้สอนในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ ซึ่งเรียกว่า บันไดสามขั้น โดยท่านได้วางหลักเอาไว้ดังนี้คือ บันไดขั้นที่หนึ่ง คือการตั้งสติ สติคือการรู้ตัว รู้เหตุการณ์ และรู้การดำเนินตน สติถือว่าเป็นบันไดขั้นแรก ที่ก้าวไปสู่การแก้ไขปัญหาของชีวิตในขั้นต่อไป บันไดขั้นที่สอง คือขันติ ซึ่งหมายถึงความอดทน อดกลั้น การข่มอารมณ์กับเหตุการณ์ต่างๆ ไม่ให้จิตใจของเรานั้นฟุ้งซ่านจนเกินไป พยายามข่มใจ ให้ความคิดของเราอยู่ในกรอบ บันไดขั้นที่สาม ซึ่งถือว่าเป็นบันไดขั้นสุดท้าย เป็นบันไดสำคัญในการแก้ไขปัญหาของชีวิต นั่นคือปัญญา ปัญญาคือการพิจารณาทบทวนไต่สวน ปัญหาเหล่านั้นอย่างมีเหตุมีผล และสามารถที่จะเป็นไปได้ เมื่อพิจารณาและทบทวนแล้ว ก็ลงมือทำในการแก้ไขปัญหาเหล่านั้นด้วยความมุ่งมั่น ดังที่กล่าวมาแล้ว บันไดสามขั้นในการแก้ไขปัญหาชีวิต คือ สติ ขันติ และปัญญา หลักการทั้งสามประการนี้ ถือว่าเป็นบันไดในการแก้ไขปัญหาทุกๆอย่าง และสามารถที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านั้นให้ผ่านพ้นไปจากชีวิตของเราได้ โดยยึดคติที่ว่า ปัญหามีไว้แก้ ชีวิตคนไม่มีคำว่าล้มเหลว มีแต่คำว่าล้มเลิกไปชั่วขณะหนึ่งเท่านั้น เจริญพร